พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับทางด้านคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะคุณณัฐฑีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วภาพรวมตอนนี้หลายคนบอกว่าราคาทองคำนั้นดูจากปัจจัยก็ไม่มีปัจจัยไม่มีข่าวดีอะไรมาราคาทองคำนั้นน่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้แต่เกิดอะไรขึ้นกับ4วันทำการที่ผ่านมาคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อวานหลังจากรายงานการประชุมของทางเฟดนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนก็ยังคงให้ความเห็นว่าเฟดก็น่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ได้นะตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวหลุดระดับ 1,200 เหรียญนะคะหลังจากที่ถือว่า3วันทำการที่ผ่านมาหลังจากที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปนะแต่ว่าก็มีแรงเทขายลงมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณ
ค่ะ
1,200 เหรียญแต่พอเมื่อวานหลังจากรายงานของทางเฟดนะคะราคาทองคำก็หลุดระดับ 1,200 เหรียญลงมาอีกครั้งนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวนะหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นไปในลักษณะที่เป็น sideway up นะคะตอนนี้ก็หลุดกรอบ ขาขึ้นด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นก็กลับมาเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็น sideway หรือว่าอาจจะเป็น sideway down ลงไปได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจัยพื้นฐานนะก็ถือว่าราคาทองคำยังไม่ได้มีพื้นฐานที่สนับสนุนจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นไปได้อย่างแข็งแกร่งนะคะเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์ที่ยังถือว่ายังคงมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะประเด็นนี้ก็ยังเป็นประเด็นหลักที่ยังคงกดดันราคาทองคำนะคะประกอบกับอย่างที่เราพูดมาโดยตลอดที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะว่าอย่างกองทุน SPDR เองนะก็ยังถือว่ายังไม่ได้กลับมาเข้ามามีสถานะซื้อนะคะก็ยังถือว่ายังมีสถานะขายอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าปริมาณอาจจะไม่มากนะคะแต่ว่าก็ยังส่งสัญญาณ sentiment ที่เป็นลบต่อทองคำนะเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะก็ทำให้ราคาทองคำถึงแม้จะมีการปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นการปรับขึ้นที่ยังไม่แข็งแกร่งนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ถือว่า จะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักนะหลังจากที่ไตรมาสนี้ก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่สำคัญที่จะต้องติดตามว่าทางเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆที่จะประกาศออกมานะก็ถือว่าจะ ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ค่อนข้างมากนะคะอย่างค่ำคืนนี้นะก็จะมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะที่เราต้องติดตามว่าจะออกมาดีหรือแย่กว่าที่คาดซึ่งมีการคาดการณ์ไว้ที่ระดับ 283,000 รายตรงนั้นนะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาดมากนะตรงนั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงอีกนะคะเนื่องจากแสดงถึงเศรษฐกิจสหรัฐที่ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามดูอย่างวันนี้นะคะในภาคบ่ายเราให้แนวรับของราคาทองคำนะคะที่ระดับ 1,190 เหรียญและก็ 1,183 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 1,198 เหรียญและก็ 1,203 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแนะนำนักลงทุนว่าถ้าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านนะคะยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,200 เหรียญได้ก็แนะนำให้เปิด short ลงมาค่ะ
ค่ะ วันนี้อาจจะต้องเฝ้าสักนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Gold Future บ้านเราราคาให้กรอบแนวรับแนวต้านยังไงดีคะ
ค่ะสำหรับ Gold Futures นะคะจะเห็นว่าเงินบาทก็ถือว่าอ่อนค่ามาต่อเนื่องนะคะ อย่างวันนี้นะก็อยู่ประมาณ 32 บาท 55 สตางค์นะเพราะฉะนั้นอย่าง Gold Futures Series J นะคะเราให้แนวรับที่บริเวณ 18,430 บาท แล้วก็ 18,320 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 18,570 บาท แล้วก็ 18,630 บาทค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ